สวัสดีค่ะ น่าสวยจัง
ได้อยู่
ใช่หรือเปล่า
ได้อยู่แปลว่า
ก็โอเคแหละ
ซันเนมิคือคนที่หัว
นี่เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่รีสอร์ท
เอ่ม
พิรันดาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่วิวทะเลมันจะมีแค่นี้
แต่นี่ไม่มีทะเลแต่ว่า
เนี่ยมันคือหนูชอบสีแบบนี้
จริงแต่หนูว่าโทนเนี้ยสวยมาก
ถ้าหนูไม่เดินหนูโดดลงนี่ นอนอย่าค้างนะ
ไปหนึ่งสองอ่ะ ก็จะไปภูเก็ตไปดูหาดที่มัน ใสๆ เฮ้ยเดี๋ยวผมวิทยาการใหม่แล้ว
เดินลงมาเรื่อยๆ แบบว่าไปสุด โหวิวดีมากอะพี่จุ ยุง
ห้องนี้คือแบบดีงาม
เออถ่ายรูปตอนเช้าคือแบบ ตั้ม ว้าอ่ะรีวิวค่ะรีวิว
เอาไวน์ไปแช่ห้องพี่มิวสิน้องอันนี้เขาถ่ายรูปดู
มีกระจกค่ะกระจก
กระจกค่ะ
ไหนเปิดสิ
พี่โอ๊ตบอกว่าอันนี้อะไรอ่ะ
ว้าว
มันหลอกล่อเราเพื่อที่จะหาย
หน้าหันมาสิน่ารัก
ไปห้องอีกห้องนึงกันเถอะ
อ่ะโอเคค่ะ
พอเดินมาตึ๊ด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 มันก็จะมีที่นี่นะคะก็มีห้องน้ำพิเศษมี bathtub มี shower แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ
อือหือ
ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอเปิดไป วิว
เป็นยังไง
ทะเลค่ะ
อืม
แล้วมาตรงนี้กันอีกค่ะ
ไปค่ะ
แล้วก็จริงๆขอโทษเราลืมตรงนี้ ตรงนี้ก็มีตู้แช่ไวน์เหมือนกันนะ ไปแล้วพอเดินมาก็จะมีระเบียง ดูดิ
ว้าว โอเคไป
แล้วก็อีกก็จะมี บรามีบันได
ค่อยๆเดิน
บันไดพอเดินมาตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะหรือว่าจะมีตรงที่นั่งกินนะคะ
ว้า ว
แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
ว้าว
แล้วพอเดินมาอีกนิดนึงก็จะมี ทีวี
ต้องใช้เวลา
ค่ะ
ตู้เย็นมันไม่เย็น
แล้วก็มีโอริโอ
เดี๋ยวก่อนรอพี่พูดได้ไหมก่อน
ยังไม่ถึงชั่วโมงยังไม่ถึงชั่วโมง
แล้วก็มีที่เปิดไวน์ด้วย
โอเคไปห้องไหน
มีขนมแล้วก็มี ตู้เย็น แล้วพอเปิดมาตรงนี้ก็จะเห็นตรงนี้เฮ้ยมีนกด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค
โอเคแล้วก็จะมี octopus
โอเค octopus bye เหนื่อยเหมือนกันนะว่าไม่ได้เลย
พอไหมอย่าเยี่ยมไหมอย่าเยี่ยม
คือต้องเกาะไว้เพราะว่า สูงมากอันนาถ้าอันนาหักพิวโทรศัพท์ตกเลยอะ อย่าอย่าอย่า ไปไหนอะ
สองห้องนั้นนะคะ
ต้องจัดแล้วนะ
จริงเหรอ
มีอีก
ไม่รอไม่รอ
วิลล่านี่เป็นบ้านแล้วนะ
รีวิวอ่ะเป็นนักรีวิว
ไม่ติด
ไม่มี
ไม่มีค่ะ ใกล้สุดก็คือตรงนู้นแล้ว
ไม่ต้อง หาตังค์หยิบนะทำการทำงาน หยิบแล้วนะ
ไม่ห่วงป้าห่วงทำไมอ่ะลูก
เติม กด L แล้วก็ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลงไปทะเลตอนกลางคืนกันนะคะ ไปกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลนะคะ
ทะเลสีดำ
อันนาอย่าลงไปไอ้นี่มาก ป๊าป๊ามึงก็ตอนนี้หล่อเป็น
ป้าไม่เข้าเมืองนะ ป้าไม่เรียกตื่นเรียกไป
ผู้ประกอบการมันเยอะ
เพราะว่ากูนอนคนเดียวจ้า ม่านกินคน ม่านกินคน อันยอง เช้าแล้วแบบงงๆ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปเดินเล่นริมหาดกันสักแป๊บหนึ่ง <laughs> สภาพกูก็คือไม่ได้ก็เลยใส่หมวกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วก็ เราจะไปดูทะเลตอนเช้ากันนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ไม่มีคือพระอาทิตย์แบบไม่ขึ้นเลย เพราะว่า มันเป็น feel อากาศแบบอึมครึมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน ถึงแล้วทะเลยามเช้า สดชื่นจริงๆ ห้องพักเราอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ต้องล้างเท้านะคะทุกคน <laughs> เพราะว่า เท้ากูขึ้นมาสูงมากใช่ไหม
คือว่าตอนเย็นมันจะลงไป
ลงตอนเย็นลง มันก็จะขึ้นตามกาลเวลาตอนอร่อยไหมคะ เมื่อเช้าตอนเดินลงมาเขินเหมือนกันนะ คนแบบเริ่มเราเดินผ่านคนเยอะมาก เขาเดินมาถามหนูว่า จะทานอะไรไหมหนูบอกอ๋อยังค่ะยังค่ะ ไปเดินเล่นใช่ไหมคะ <laughs> โอเคกลับห้องกันค่ะ ไป
ยำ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 
ไหวไหม จริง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  แต่ว่าวิวมันดีอย่างนี้เหรอ
อีกอย่างหนึงทะเลของเขาสะอาดนะ
เดี๋ยวดูการทำงาน ระวังนะเสื้อวันนี้ มาม่ากับมาน้อย
เอออยากได้มาน้อย
ตอนนี้คือมันไม่ค่อยมีมันจางๆนึกออกไหม
ว้าว
นั่นน่ะสมมติว่าตรงนั้นน่ะคือ แผลแล้วด่า ก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาที่เราต้องเช็คเอาท์แล้วนะคะ ก็ขอจบ vlog ต้องรีบไปเก็บของก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังเก็บของไม่เสร็จจ้าโอเคก็ bye bye